มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน เอาเลยครับผมนะยังไงก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยเนี่ย ไม่มีอะไรจะให้ทุกคนนะครับ มีแค่คำอวยพรนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ปีเก่านะครับ มาเริ่มต้นปีใหม่ไปพร้อมกันครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ติดตามเจมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะ ไม่มีทุกคนก็ไม่มีเจในวันนี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็รัก เอฟ ซี ทุกคนจริงๆครับ ตอนนี้เป็นตอนเติมนะครับ ใครที่อยากจะเปย์เจ ให้ของขวัญปีใหม่เจเป็นเหรียญก็ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณ อี พี ก่อนมากๆนะครับ คนที่เปย์เหรียญเจนะครับ ก็ทำให้เจได้มาอ่านเรื่องนี้ต่อไป ถ้าไม่มีคนสนับสนุนคอยเปย์เจก็คงจะไม่ได้อ่านเรื่องนี้ต่อแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมากจริงๆครับผมพวกคุณแน่ใจเหรอครับ ว่าพวกไทป์จะตั้งฐานการวิจัยในถ้ำแห่งนี้นะเอ่อที่รัก ฉันมาช่วยแล้ว นี่พันโทวาริส คุณคิดว่ามันสนุกมากเลยหรือไงครับโหอะไรกันเนี่ย แล้วนายรู้สึกปลอดภัย ตอนที่อยู่ในอ้อมแขนของฉันหรือเปล่าล่ะเนี่ยพันโท เรากำลังทำภารกิจอยู่นะครับ นี่เป็นเวลาสำคัญ ไม่ใช่เวลาที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกอะไรกันนะครับ หากจะทำเรื่องแบบนี้ ได้โปรดเอาไปทำวันอื่นนะครับ พันโทวาลิส ปล่อยผมไปเถอะครับ มาร์ค ไปกัน รับทราบครับ หัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยครับ คุณอยากจะให้มือใหม่ลงไปกับเราด้วยหรือเปล่าครับ เขาควรจะได้รับสิทธิ์ในการได้อยู่ข้างนอกถ้ำนะ เพื่อรอ เพื่อการวิเคราะห์ตัวอย่างต่างๆที่เราพบเจอ อะไรกัน คนที่เคยรั้งฉันเอาไว้ เขากลับจะมาทิ้งฉันเอาไว้ข้างนอกถ้ำแล้วเหรอ นี่ไม่ต้องกังวลหรอกนะ แค่อยู่กับเรา แล้วพวกเราจะปกป้องนายเอง เฮ้ย ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้นั่นสักหน่อยดิ และแม้แต่ตัวของนายเองก็ไม่อาจจะสามารถหลบหนีได้ โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย ถ้าเป็นแบบนั้นเขาจะปกป้องฉันยังไงเนี่ยถ้ำนี่ดูแห้งแล้งมาก และตอนนี้กองทหารก็สามารถหาทางเข้าของฐานของพวกไทยได้ โดยไม่ต้องดำน้ำลงไปเลย มาสิ เดี๋ยวฉันจะพานายลงไปเอง ใส่แว่นของนายซะ ช่วยมองที นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมองไฮผ่านแว่นตา ภาพในเงาของเขาก็ยังคงสง่างามและเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ไม่สิ นี่มันเป็นอะไรที่หยาบคายมาก สิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้ก็คือทำการสำรวจสภาพบริเวณในถ้ำนี่ ผนังด้านในถ้ำหินงอกหินย้อย ซึ่งมีความลื่นไม่สามารถที่จะไปเกาะได้ ในกำแพงมีรูอยู่หลายรูเลย โดยรูหนึ่งจะต้องเป็นทางลับเข้าสู่ฐานทัพของพวกไทป์แน่ๆ ถ้างั้น แล้วมันเป็นทางเข้าทางไหนล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี่มันอะไรกัน มันนอนอยู่ข้างบนกำแพงหิน แล้วก็เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆหรือเปล่านะ ระดับที่สองมีรูปแบบเป็นเหมือนกับสัตว์ และมีลักษณะพื้นฐานของพวกซอมบี้เหรอ ฮะพวกนี้มันได้รับการดัดแปลงจากพันธุกรรมจากพวกระดับที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ ไม่ ตามมาตรฐานข้อมูลแล้ว พวกมันถูกกำหนดให้เป็นระดับที่สองอยู่แล้ว เหรอ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แจ๊คขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุย